สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ออกเลาะเบิ่งค่ะมื้อนี้ เอ๊ะ คือเป็นสีลมๆเนาะบัดนี้ พอดีมื้อนี้มีเอฟซีมาเยี่ยมมายามเด้อค่ะเด้อ พู้นน่ะ เพิ่นย่างนำหน้าแล้ว พู้นน่ะ เอฟซีมายามค่ะพี่น้อง เอฟซีมายามก็เลยสิพาเพิ่นไปหาเก็บเห็ดติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิมีหรือบ่มีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ มาค่ะมา ตามมาเลยค่ะ ย่างมาพ้อผักกูดค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งดูล่ะ อันนี้แก่แล้วนี่ แก่หมดแล้ว แก่เบิดแล้ว นี่ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้น มาบ่ทันเนาะ ขึ้นแล้ว แก่แล้วผักกูดอะ ไปไปไป ไปเบิ่งเห็ดเฮา โอ้ย มันคือเป็นสีลมวีวีแท้ละบัดเนี่ย คือเป็นแนวนี้เนาะบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือบ่บัดเนี่ย หมู่เฮาอะ เป็นสีลมๆแหม ตายละบัดนี้พี่น้อง คือเป็นสีลมๆ สิกล้าเข้าป่าบ่ ย้านไม้หล่นใส่หัวแหม สิคือบ่เนาะบัดนี้ มา กลับมาเบิ่งกันค่ะ มามามา ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว คือบ่เนาะบัดเนี่ย ลม เป็นสีลมๆนำ เอามามาพี่น้องเข้ามา ลุยกันค่ะ เบิ่งหม่องนี้ก่อนเนาะ ย่างกายมาแล้วก็มาเบิ่งเนาะ พ้อดอกหนึ่งแล้วค่ะ แห้งแห้ง นั่น ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ค่ะ แห้งโพด บ่ได้กิน รอต่อ รอต่อ เอ้า นี่ดอกหนึ่งว่าซั่น นี่ เอฟซีเพิ่นพ้อค่ะ เอฟซีเพิ่นพ้อดอกนี่ ลองหยิบเบิ่งเบิ่งดูน้อง ลองหยิบเบิ่งเบิ่งดู มันสิพอได้บ่ หยิบเบิ่งดู
โอ้
คืออยู่บ่ คือเป็นตูปูแท้ เอาวางไว้หั่นล่ะ เอาไว้ให้เขาขึ้นจ้ะ
เพิ่นเกิดปีหน้า
ให้เขาขึ้นใหม่ซะ บ่คือ บ่คือ เสียดาย เสียดาย มาบ่ทัน ไปลุยต่อ ลุยต่อ เบิ่งดูเฮาสิพ้อโชคพ้อหมานบ่ โอ้ สิได้กินเห็ดบ่เนาะบัดนี้ เอฟซีมื้อนี้ อุตส่าห์แวะมาหา ว่าสิหาเห็ดส่ง บ่แม่นว่าสิหาเห็ดฝากนะวะ คือบ่เนาะบัดนี้ เอ้า
ได้กินตาเปล่าแล้ววะเนี่ย
สิบ่ได้ค้อนตาเปล่ากลับบ้านบ่นี่ พี่ก็อีกดอกหนึ่ง พี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห ดอกนี้แฮงคักค่ะพี่น้อง แฮงจนว่า ติดอันนั้นไปเบิดแล้วนะ ติดขามันไปเบิดแล้ว จ้า ดอกบักใหญ่อยู่ แต่ยังใส่บ่ได้ บ่คือค่ะ บ่คือค่ะ ต้นนี้บ่คือค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เอฟซีอะ ลุยแล้ว บ่ทันพ้อซ้ำว่าซั่น ไปซะนะ ไปต้นไม้ค่ะ อันเนี้ย พาเอฟซีเพิ่นแวะมาหา พาเพิ่นมาเบิ่งที่นำค่ะพี่น้อง พาเพิ่นมาเบิ่งที่นำ พาเพิ่นมาเบิ่งที่ นี่ ที่หม่องนี้ที่ว่างเด้อค่ะเด้อนี่ พาเพิ่นมาเบิ่งที่ค่ะ <laughs> ที่จูลี่นี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาแหย่อยู่นำว่าซั่น <laughs> เพิ่นสิมาหาแหย่อยู่นำว่าซั่นค่ะนี่ นี่ ที่หม่องเก็บเห็ดจูลี่ สร้างเป็นแถวบัดนี้พี่น้อง เอฟซีสิมาขออยู่นำพะนะ <laughs> ไปไป พาเพิ่นไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มีคาบคอเด้ ย่างบ่ทันค่ะพี่น้อง เพิ่นย่างบ่ทัน จูลี่เข้าป่ามาก่อนแล้ว นี่ค่ะนี่ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว สิมาเล็มหม่องเก่าอีกนี่ล่ะค่ะ จักสิมีบ่มี ถ้ามารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูสิได้อิหยังติดไม้ติดมือ ฝากเอฟซีบ่ เพิ่นแฮ่งมาไกลค่ะ เพิ่นมาแต่ทางไกล เพิ่นแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะค่ะเนาะ เอ้า ลมคักแท้บัดนี้ ปาดทิโธ พี่น้องป้องปาย คือลมแฮงแท้บัดนี้ พุ้นน่ะ ใบไม้วีวีอยู่ จะเข้าไปใกล้ต้นมันนะน้อง ถ้าเที่ยงง่าไม้มันหักใส่หัว เดี๋ยวง่ามันหักใส่หัว เอา เลาะก่อนเด้อค่ะบัดนี้ เห็นแล้วว่าซั่น ทางหนึ่งเห็นแล้วว่าซั่น เพิ่นเห็นแล้ว
ดอกบักใหญ่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าซั่นนี่ เห็นบ่ จักดอก ดอกเดียวติ
เป็นดอก
ดอกเดียว โอ้ พุ้นน่ะ นี่ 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 โอ้ ได้ดอกหนึ่งอยู่ โอ้
โอ้ ตาดี
อ้าว โชคหมานอยู่ โชคหมานอยู่
โชคหมาน
ได้ดอกหนึ่ง นี่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟซีเพิ่นถามจูลี่ว่า คือบ่เอาขามันนี่ ขามันเป็นแมงแบบนี้ค่ะ นี่ มันมีแมงเจาะแล้ว นี่ นี่ก็เจาะเข้าไปไกลแล้วนี่ นี่
ป๊าด อันบักใหญ่
จ้า
โอ้ แต่ขาเพิ่นเป็นแมงเนาะ
จ้า ขามันเป็นแมง เอาแต่หัวไปแช่น้ำเกลือ หัวไปแช่น้ำเกลือแล้วจั่งค่อยไปเฮ็ดกิน อ้าว ได้ดอกหนึ่ง มีอีกอยู่บ่ มีอีกอยู่บ่ เอาหาน้องหา เบิ่งดู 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 หาต่อ หาต่อ มีอีกอยู่บ่ หัวก็สิขึ้น คือเป็นแมงแล้ว ได้ดอกเดียวนึงดอกค่ะพี่น้อง คืออยู่บ่บุล่ะ ไปซะนะพี่น้อง คือสิส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่เห็นอีกดอก บ่เห็น บ่เห็นค่ะ นั่น เดี๋ยวไปเอาซุ้มอยู่บ้านตื่ม เป็นของฝากเพิ่นก็ได้ดอกค่ะ ได้ดอกเดียวนึง <laughs> มื้อนี้บ่โชคบ่หมานเนาะค่ะเนาะ นี่ ไป ลมก็แฮงค่ะ ลมวีวีอยู่ ลมก็ได้ มาพี่น้อง วนกลับคืนไปเบิ่งต้นเก่าเฮา แล้วก็สิโง่ลงบ้านบัดนี้ บ่โชคบ่หมานปานใดค่ะมื้อนี้เนาะ โง่คืนค่ะ โง่คืน ไปกินของเก่าเฮาค่ะ ของใหม่นี่บ่คือ นี่ สิมาเบิ่งต้นเก่านี่ สิมาเบิ่งต้นเก่านี่ เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ คือบ่ต้นนี้ มาเบิ่งดู สิพอได้ตื่มกันบ่ โอ้ มื้อนี้บ่โชคบ่หมาน มื้อนี้บ่คือ บ่คือเนาะค่ะเนาะ บ่คืออีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยวายแล้วว่าซั่น ทางหนึ่งว่า ได้ดอกเดียว ได้ดอกเดียวติดก้นตาคอลอค่ะ บ่คือค่ะมื้อนี้ <laughs> เอาไปป่นใส่ผักหลายๆ ใส่เนื้อหลายๆ ว่าซั่น ทางหนึ่งว่าเนาะพี่น้องเนาะ คันซั่นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ